การค่ะ
บอกตามที่เขียนไปให้เจ๊แดงนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็สิมี 50 52 53 58 เนี่ย ตัวนี้มันมีสี่ตัวเนี่ยล่ะ ตัดให้มันเหลืออยู่สี่ตัว มันจะตัดติดว่า
50
50 58 52 53 เนี่ย มันมีอยู่ มันมีอยู่หั่นล่ะ ในหั่นล่ะ เพราะว่าฝันเป็นแต่ มันเป็นแต่ถืกอยู่
อ๋อ
ฝันว่าได้ไป
ฝันว่า
ได้ไปแบกบั้งไฟ
ค่ะ
สิเว้าให้ฟัง เพิ่นเรื่องไฟล้าน มันเรื่องไฟล้าน มันใหญ่กว่าไฟล้านนะ อันนี้ก็เลย
ค่ะ
เพิ่นสิแบกให้เบิ่งว่าซั่น ก็เลยแบกขึ้นเรือน เอาขึ้นแบกขึ้นนี่ เอาขึ้นย่าง ย่างไป ย่างไปย่างทางนั่นแหละ ที่ไปจุดนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นอัน อ่านบั้งไฟมันสูง
ค่ะ
อันเจ้าหัวสิเป็นอันเทศน์ว่าซั่น โยมนิมนต์ไปเทศน์โทรไปว่าซั่น เอ้า ท่านนี่ฮอดเวลาไปก็สิไป ลมออกไปซะก่อน ว่าเลยวางซี่ดอก มันเองนะ ให้แบกไป แบกไป แบกไป ไป เอาขึ้นไปอยู่ต้นหัน ไปวางไว้เด้บัด เอ้า พวกเจ้าคือบ่พากันตั้งไว้ ระวังสิดอก อันมัดหางมัดหยังตั้งไว้ มันสิบ่ล้ม มันสิบ่เจิดมาใส่คนติบัดนี้ ระวังสิดอก
ค่ะ
เอ๊ะ อาจารย์เสียผมรถมันบ่เจิดดอก มันขึ้นเนี่ย ไฟบังนี่ เสียผมแล้วว่าซั่นว่า ถ้าเบิ่งเด้อว่าซั่น บ่เสียว่าซั่นว่า บัดนี้ก็เลยลงมา บ่ได้ขึ้นมาเขาดอก ลง เขาเลยลงมา เบิ่งสิจุดบัดนี้ว่าซั่น ก็เลยจุด จังได๋ก็บั้งไฟเนี่ย เจ๊แดง ขึ้นแม่ ขึ้นทางตรงแม่
บ่
บั้งไฟแม่ อูลูลูขึ้นไป โอ้ย มันก็ขึ้นได้ว่า มันก็บ่วางไว้ซื่อๆ กายต้นไม้ไว้ ขึ้นทางตรง ขึ้นหายไปเลยบั้งไฟ
บ่
แต่คนแบกมีห้าคน
มีห้าคน
แต่ว่าผู้หนึ่งก็เลยย่างมา ก็เลยว่าหมู่นี่บ่บอก บ่ถ่า ก่อนสิจุดบั้งไฟคือบ่สบอกกูแน่ว่าซั่น ใจฮ้ายหมู่ศูนย์ในหมู่นะ
อ๋อ
มึงสิมา เอา จุดแล้วก็แล้วไปดอก อัน ก็เลยวางสิดอก โยมจะไปยากหลาย บ่บอกผมว่าซั่น นิสัยสิตีกันเสียงกัน เครียดให้หมู่แฮงได้น่ะ ศูนย์แฮง
ค่ะ
โอ้ย ผู้เมียขึ้น โอ้ย มันสิบ่เป็น ห้าคน 50 มันขึ้นสูงๆ มันสิบ่ได้บนบ่ มัน มันเป็นแปลกๆ ฝันแกแต่ว่าหังบ่เป็นเลขหรอก ฝันแบบนี้แหละ แต่ว่าหังบ่เป็นเลข ฝันบ่ฝันเกี่ยวกับตัวเลขของโยมมาต่อฝันแบบเนี้ย คือว่าตีไป ก็เลยตีว่าผู้ศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์
อ๋อ
ห้าคนแบกไปเนี่ย ห้าคนแบกไปเนี่ย ไปของไฟเนี่ยสิ
ค่ะ
ห้าคนแบกไปก็ห้า
แต่ว่ามันก็บังเอิญว่าเลขมีในล็อกพอดีเนาะค่ะ ปู่แม่นบ่
เออ นี่เฮ็ดไว้แต่โดนเลย จะได้เฮ็ดเต้างวดเพิ่น
บ่
ว่าสิส่งให้อันก็เลย โอ้ย อย่างนั้นนี่แต่คนก็มาหาแน่ ทวงอัน ซุมอันสายเขาเจ้า บ่แม่นอันคลิป บ่แม่นเฮ็ดยูทูบพวกเจ๊แดง แต่ว่าเขาเจ้าโทรมาตั้งแต่หนองบัวลำภู โทรมาตั้งแต่หนองคาย
อ๋อ เขาเจ้า
โทรมาถามก็
โทรมาถามเลขบ่คะ
เสียงเบิ่งด้วยโยมแต่ดอก ตัวสอดแทรกนี่ คือจะเป็น 53 มาแล้วบางทีดอก
อ๋อ
แต่ว่า 53 ก็ระวังแต่ 53 แต่ 5 นี่มีแท้แน่นอน
มีห้าหยังแน่ ปู่ ห้าหยังแน่
50
50 58
52
5
53มี4ตัวน่ะ50 58 52 53มันอยู่ในหันหลายเจ๊แดงก็จับเอาแต่ว่าที่จับถือบ่เท่าไหร่
อืม ค่ะ
50 58 52 53เนี่ย
เต็มเก้าตัวมีหยังแน่เต็มเก้าตัวมีหยังแน่
4 ตัวเนี่ยจะจับถือบ่ เต็มเก้าตัวมันก็มีอัน20ตัวนึงนี่ตัวนึงตัวอันตราย20
อืม
20มี20มี50มี30แม่นบ่อยู่หั่นน่ะแล้วก็มี
อ๋อ
55 58แล้วก็38 35
อ๋อมี20 25 28
อันนี้ ได้ยังเสียง
50 55 58 30 35 38
นั่นน่ะมีอยู่ในหั่นน่ะ
แต่ว่าตามความฝันนี่คิดว่า50บ่ครับปู่
คิดว่าอยู่เพราะว่าไฟขึ้นสูงเพราะว่ามันขึ้นน่ะแสดงว่ามันอยู่สูงมันขึ้นไปสูงแสดงว่ามันเป็นเลขบนคิดว่า
อืมสิเป็นเลขบน
เพราะว่า มันเป็นคือเคยฝันเกี่ยวกับขี่รถสามล้อพ่วงโยมไปบิณฑบาตพระเขาขี่ฟ้านะโยมหัวล้อในศาลาหมายเลขทะเบียนเราคันนั้น503รถเลขมาออก303ได้แก่แดงโอ้ยโยม
อ๋อ
มันจะเป็นเลขบนโยมรถคันนี้วะ
อืม
เข้าขี่ฟ้าว่าซั่นฟ้าเข้าขี่ฟ้าว่าซั่นมันอยู่สูงมันเลยเป็นเลขบนมันเลขบนดี
อืม 50 นี่สิบนเนาะ
สาม
เอาบั้งไฟ
สาม
บั้งไฟสิบ่เป็นหนึ่งบ่ค่ะ
มันก็บ่แน่อาจจะเป็น015จังซี่ก็ได้
หึ
เพราะว่ามันก็
015
บั้งไฟมันเป็นบั้งเดียวแต่คนแบกให้หาคน
โอ้ยนั่นแหละมันสิเป็น51 นำตัวนั้น
มันเป็น 0 015ที่มัน510ให้มันอยู่บริเวณนี้แหละเจ๊แดงแต่ว่ามันก็สิ อันบ่มัก2ก็เอา25ออกก็ได้คันบ่มัก2ก็ตัดออกก็ตัด30ตัด55เลขตัด
ตัด30ตัด55ตัด25
แต่ว่า20ตัด30นะ
ตัด30อ้าวแต่ก่อนว่าเก้าตัวนี้12ตัวเด้ครับปู่
เก้าต้นไหม
เก้าบ่1 2 3 4 5 6 7 8อ๋อค่ะค่ะเก้า <laughs> เฮ้ยเด้
เก้าตัว
เก้าตัว
เก้าตัวน่ะล่ะแต่ว่าคันตัดออกก็สิตัด30เบิ่งสิตัดถือว่าตัด55
ตัด30ตัด 55อ่ะ
ตัด55 ตัด55 58เอาไว้
ตัด
52 25เนี่ยเอาไว้28เป็นตัดบ่28ก็ตัดออก 28
ตัด 30ตัด55ตัด25ตัด28 ตัด20
ตัด บ่ตัด2ตัด30นะ
จาก 30 20ตัดบ่ครับปู่
ตัด30 ตัด ก็หวาดเสียวอยู่20 <laughs> เลขมันไม่ศูนย์โดนแล้วเชียแดงมืองวดนี้เราไม่ใช่พิสูจน์นะผมนะ
เอา ตัด ตัดแถวบนนี่ล่ะ20 25 28แล้วก็มาตัด55แล้วตัด30มันก็จะเหลืออยู่50 58 35 38โอเคแล้วเนาะ
ก็แล้วแต่เราเจ๊แดงตัดเราพิจารณาตัดออกแต่ว่าก็ตามตัดติดตัวออกนะจังหวะก็ใช่คือว่าแบบ
แม่น เหลือเหลือ เหลือ
ติดตัวออกจริง
เอางวดก่อนตัดถูกตัวออกบ่ตัดให้45
ก็แล้วแต่ ไปตัด
แม่นบ่
งวดก่อนงวดออก16กันตอนมี16อยู่หั่นผัดไปตัด16ออกสินะ
อ๋อแม่นไปตัด 16 ออก
มันไป ตัด 16 ตัด 96ตัด26เอาไว้24เสียไปเอาไว้ตัวทั้งเทิงเสียมันไปออกกันอยู่
เออ ฮ่า
16อยู่หั่น
<laughs> แม่น
บัดนี้
โอ้ย
ที่ตัด
ตัดมันตึกตัดตัวออกนะ
ตัดก็ออกตึกงวดก่อนก็ตัด45ก็ตัดตัวออกตึก
เลข อืม
ตัดตัวออกแล้วตัดถือตัวออกพอดีงวดก่อน 45ก็ไปตัดตัวออกถือพอดีงวดนั้นไปตัด 16ก็ถือตัวออกพอดี
บ่ อืม บ่
พอดีงวดนี้ก็ตัด ถ้ามัน ตัด30เนี่ยตัด55เนี่ย
ตัด30ตัด 55
คิดว่า 25ก็บ่ต้องตัด25 50 58 53นี่บ่ต้องตัดเจ๊แดง
อืม
สงสัยตั้งแต่28นี่ล่ะ กับ3 38ก็บ่แน่นี่แต่ว่ามันอยู่ในหันล่ะเจ๊แดงเอ้าพิจารณาตัดเอาแล้วเจ้าแต่ว่าก็บ่อยากตัด
เอาตัวนี้ เดี๋ยวเจ๊แดงพิจารณา
คือว่าบ่อยากตัด พิจารณาตัดเอาแล้วว่าสิตัดตรงไหนเป็นไหนมันคิดว่าอยู่ในหันละเลขนั่นมันถือแล้วอยู่ในหันน่ะก็คักละเลข
ถ้า ค่ะ ค่ะ
100% ก็ให้100%แล้วไปกับตัดแบบนี้
เอา
เกี่ยวกับจังซี่มันอยู่นี่ล่ะบ่มีดอกเก่ามันอยู่นี่ละเลขอ่ะ
มีโครงสร้างใหญ่ก็20 2
แต่มันเหลืออยู่หัน จากตัวน่ะ พิจารณา
25 25แล้วก็28ก็50 55
50ตัวเก่งเลย50นั่นน่ะ
58
50 50 58น่ะตัวเก่งได้เจ๊แดงอ่ะมันอยู่ในสูตรดูดีเด้อ
แล้วก็ 30 35
มา
ตัด30มันสิออก30นี่บ่
มันบ่กล้าออกดอก30คือว่ามันออกดูโพด
ตัด
มันบ่กล้าออกดอก30
38บ่ เอาตัวนี้ไว้วงกลม
แต่ว่า ตัดถือตัวออกก็มันก็แล้วแต่ดวง
นะ ตัดออกเอาในนี่ แต่ว่าเจ๊แดงตัดแล้ว ตัดแล้วตัด 30ตัด 30 ตัด 55
ก็ตัด คันออกถึง การต่อถึง30 แต่ตัดออกคือกับ55นั่นน่ะ
20 25 28เนี่ยให้เหลือ 50ให้เหลือ 50
สองตัวเนี่ย ไอ้เลข 5 50 58นั่นน่ะให้มันเหลือ
58
50 58ก็เหลือจะได้ก็
3 ก็เหลือ 35
จะได้ครับ 35กับ 25เสีย
ก็เหลือ 38 ตัวมัน
ให้มันเรียงสิ ให้มันเรียงลักษณะนี้ก็ได้
ตัวมันหนามองเนาะ
มันหามองให้มันเรียง
ตัวหน้ามอง
53 52 50 58ให้มันเหลือ4ตัวแต่หาจังซี่
50 53
มัน ภายในท
อ้าวี่ 53บ่
เหลือไปคำออกไปแสดงว่าตัดบ่ถือดวงบ่ดีก็แต่ตัดบ่ถือคำออกตัวซุมมัน38
อ๋อ
3หยังคำออกสั้นก็แสดงว่าดวงบ่ดีตัดบ่ถือมันเลขถือก็ให้ตัดบ่ถือซื่อ
ค่ะ อ๋อ
ลักษณะนี้
มันก็
มันเข้าขี้ฟ้านี่แดงมันขึ้นสูงเนี่ยมันเข้าขี้ฟ้าลงไปเนี่ยมันขึ้นหายไปเลยน่ะ
มันก็เป็นตัวกลับนำล่ะเนาะปู่เนาะถ้าตัวกลับก็ 05 85
แสดงว่า มันแสดงว่า มันถึงแล้วแต่มันขึ้นอยู่บนเลขมันขึ้นสูงใช่ไหมเลขมันอยู่บน
เอาที่ออกมาน่ะมันกลับบ่ฮึ16บ่กลับเด้เนาะ
16กลับนั้นมัน6 6 11เนี่ย
อ๋อมันออกกลับคือกันเนาะ
มันกลับตัวงวดที่หางก็ไม่ได้กลับ งวดออก45มันก็บ่กลับ งวดว่างหันมันกลับ
เอาให้อ๋อ
งวด
นี่ปู่ให้มาตัวนี้เนาะงวดก่อนเนาะ94 14 24 95 15 25 96 16 26ออกตรงๆเลยตัวนี้เนาะ
วันนี้ไปเลยไปตัดพุ่นไปตัดตัวพุ่นออกนะไปตัดทางล่างออกมันไปออกไปเอาแต่24 2หยังสี่หน้าเจ๊แดงมั่นใจแบบนี้มันมาออก16แบบนี้มันก็เลย มันก็ถืออยู่แต่ว่ามันเฮาตัดบ่ถือตัวมัน
อ๋อดอกตกกลับ งวดนี้ก็ออกสิตกกลับได้เป็น53 83ได้เนาะเป็น05ได้ 8
ได้ ออก53 83ได้
5ได้
ออก53 83ได้ออกต้องออกอยู่ข้างล่างเจ๊แดงเลข53 83 เนี่ย
ค่ะบ่
คันออกอ่ะ
ถ้ามาหา
มันต้องดูล่างแน่นอนเลขสองตัวเนี่ยคันออก
ถ้ามาหาต้องมาสามเนาะต้องมาสาม สามสามอยู่ข้างล่างแน่นอน
ข้างล่างเนี่ยมันต้องเป็นสั้น มันออกมันมาออกสั้น
สามข้างล่างแน่นอนบัดนี้ถ้าเลขมาเก้าล่างหาล่างก็จับใส่หาสามกับ93
มันมากกว่า
93ในนี่บ่มีเนาะปู่
บ่มีเก้า
บ่มีเก้า
บ่เลขวันพฤหัสได้เลขหลวงปู่บ่มีเก้าบ่มีเจ็ด มันสิบ่มีหนึ่งมันสิมีเลขสี่เลขประจำมันมีสี่เด้มีศูนย์มีสี่มีห้ามีแปดมีสองมีหก
บ่ ค่ะ มีศูนย์ มีสี่ มีห้า
มีห้า มีแปดมีสองมีหก
มีแปด มีสองมีหก
เนี่ยเรียกว่าวันพฤหัสวันพฤหัสโดยตรงเลยมาเอานี่คือว่าสูตรอมนี่มาจากกรุงเทพบ่ได้เจ๊แดงเอามาหลายปีแล้ว10
อ๋อ
20 ปีแล้ว
อ้าวตัดสี่ถิ่มบ่ค่ะปู่ หึ
สี่เลขเอาตัวมันไม่สี่ตัวเด้อ
แม่นน่ะล่ะแสดงว่าตัดสี่ทิ้ง
ตัดสี่ทิ้งกันสี่มาเนี่ย จบเลยเจ้ามืออันใหญ่ทั้งหลายแหละอันสบายเลยเพราะว่าผู้ใดก็ให้มาบ่มีสี่
มันสิบ่เป็น 84สิบ่เป็น 84
อันโซสี่มา อันสี่มาเลย
อืม
42เท่าไหร่24เท่าไหร่ก็สี่มามีเท่านั้นเลย
84เป็นได้บ่84เป็นได้บ่
มันก็เป็นได้มันเลขประจำมันไม่ได้เจ๊แดงแต่ว่าเลข 84มันก็จะออกยากจังหน่อยมันก็
อ๋อนี่ 6 64
ออกได้แต่มันก็ออกยากจังหน่อย 84
64 84แล้วแต่ผู้มักเนาะอันนี้คือเลข
มันแต่ผู้มักแต่ผู้มักแต่ผู้มักแล้ว 84มันจะยากจังหน่อยมันก็ออกยากมันที่มักจะออกแค่83กับ82กันเสร็จ
อ๋อ ถ้าตัด4ออกถ้ามันมา4นี่เจ้ามือได้กินนะแม่นบ่
ก็ไม่ได้กินได้เพราะว่าอาจารย์ใดก็บ่มี4คันมี4คือ4คันออกมา4นี่คือ42เลยเจ๊แดงเลย
ค่ะ อ๋อ42บ่
42 24เลขแทน25ได้คันมี4เด่นนี่มีตัวเดียวเท่านั้น
เจ๊แดงเพิ่นเจ๊แดงมันซื้อ
บ่เบิ้ล
9484เนี่ยนะ
84มันก็เป็นไปได้มันเลขประจำมันออกได้แต่ข้างบนแต่มันออกข้างบนงวดหนึ่งออกที่ออก94 ข้างบน 84ข้างล่างมันบ่เจ๊แดงเห็นบ่
เอ้าแต่ว่าเลขเก้าบ่มีเนาะ ใครเขาเจ้าก็ให้มาเก้าหลายๆเด้เก้าเด่นๆเด้
มันออก แม่นเก้าก็มันเป็นจังซั่นแหละเจ๊แดงอ่ะอาจารย์ได้ให้ตรงกันเบิดผลสุดท้ายมันออกมาบ่แม่น
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เจ๊แดงบ่เห็นบ่ซั่นมันออกมาบ่ถือมันบ่ถือคนบ่ผู้ใดก็ให้ตรงเลขนั้นเลขก้อนๆให้หลายๆอาจารย์ออกมา
ค่ะ
มันมาถือเลขหลวงปู่เนี่ย16เห็นบ่มีคนให้บ่
แม่นแม่นบ่มี
บ่มีหรอก
บ่มีบ่มีนี่นี่นี่
มีกันอยู่ห่างน้อยมีอยู่ห่างน้อย
นี่16 ของปู่นี่
16 เนาะแม่หัด
โอ้ยแต่เ
ผู้ใดให้เจ็ดให้เก้าให้หยังคนให้สามให้หยังออกมาบ่มีจักคนนึงเนี่ย
จ๊แดงยังบ่มักเนาะ
เป็นจังซั่น เออ จังเจ๊แดงก็ถืก คือของถืกบ่ถืกขาดทุนกันเนี่ย
บ่ อัน แต่ไปเล่นอันนั้น ไปเล่น 71
393 จังซั่น มันออกมา มันเป็นไปได้เบิดอะ เจ๊แดง เลขมันอาจสิ มันคือว่ามัน ที่จริงเขาคิดว่ามันสิแม่นโตอาจารย์ให้ตรงกันมาหลายสำนักเนี่ย มันบ่แม่น มันออกมาบ่แม่นจ้อย มันบ่มีจักโตก็มีแค่ปิดเลย
แม่น
เออ มันบ่มี มันออกแบบชนิดบ่ให้มีเลย
สิเนี่ยแม่นได้ เขาเจ้าว่าดับ 1 บน ดับ 6 บนแหม
เลขดับเนี่ย มันก็เข้าใจคนละอย่างดอกเจ๊แดง แต่ว่าหลวงปู่เนี่ยคือว่าเลขดับเนี่ย มันอาจสิบ่มี แต่ว่าเลขดับหลวงปู่มีตัวเดียวเท่านั้น เลข 99 ตัว 13
อ๋อ
13 เนี่ยบ่ถืก ไปหาซื้อเลข 13 ก็ซื้อ 31 ก็บ่ว่า 31 แต่ว่า 13 อย่าเด็ดขาด ซื้อที่เท่าใดก็เบิดเท่านั้น 13 นอกนั้นบ่นั่นจักตัว 10 ก็ออกได้ 11 ก็ออกได้ 12 ก็ออกได้ 13 เนี่ย มันบ่ออกเสีย จะไปซื้อเปลืองเงิน 13 ค่ะ บ่ถืกดอกเว้ย ก็แม่นไฮโลเขาอยากกินเลย 13 บ่ถืก
แม่น
ซื้อบ่ได้ก็เบิดทุนไปซื้อล่ะ 14 15 16 เจ๊แดงมันออกมาเลยไหม ไล่เลขล่างแล้วมันออกมา เลขล่างเลขบนออกมา 14 ก็ออกมาแล้วแม่นบ่
ค่ะ
16 ออกมาแล้ว ค่ะ 61 17 ก็ออกแล้ว 18 ก็ออกแล้ว 19 ก็ออกแล้ว เจ๊แดงเลข
ค่ะ
เหลือ 15 ตัวเดียว เหลือ 15 ตัวเดียว
งวดนี้นะ
ที่เหลือหนึ่ง
ก็มาต่อย 15 15 บ่หนา 15 มาบ่ปู่
15 คันมันออก มันออกอยู่ข้างบนงวดนี้ เอ้า คันมัน 15
เอางวดนี้ของปู่บ่มีหนึ่งเลยเนาะ
บ่มี มีแต่ห้า เด่นห้าเนาะ เรียกผู้เล่นห้าเนี่ย วิ่งห้าเนี่ย ข้างบนเนี่ย บนล่างห้าเลย
ค่ะ
ควบกันเลย เออ จังซี่ก็ได้
นี่มาหามาคุยกับ
เออ เออ โอเค แล้วค่ะปู่ แค่นี้เด้อค่ะปู่ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สาธุ สาธุ
เจริญพร
ค่ะ สาธุ กราบสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ